วิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอที่แนะนำการใช้งานโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการนำเสนอผลงานนะครับ ซึ่งเป็นที่ นิยมกันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งหน้าตาของตัวเมนูนะครับ ก็จะไม่ได้แตกต่างอะไรมากกับตัว Microsoft Word แล้วก็ Microsoft Excel นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดู อุปกรณ์เบื้องต้นกันก่อนนะครับ ที่จะใช้ในการสร้างนะครับสไลด์นะครับ อย่างแรกนะครับมาดูทางฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็คือการแสดงภาพนิ่งนะครับ ตัวอย่างนะครับ ตรงนี้คือภาพนิ่งที่ 1 2 3 4 5 นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเลื่อนแถบนะครับ ตรงนี้ scroll bar ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะดู ภาพนิ่งว่ามีกี่ภาพได้นะครับ เราสามารถที่จะทำการเปลี่ยนมุมมองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ วิธีการเปลี่ยนมุมมองเนี่ย เราสามารถคลิกที่ไอคอนนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นมุมมองตัวเรียงลำดับภาพนิ่งนะครับ เมื่อเราคลิกตรงนี้แล้วนะครับ มุมมองก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการกลับไปที่เดิมนะครับ ก็ให้คลิกที่มุมมองปกติ นะครับ ก็จะกลับมามุมมองเดิมนะครับ หรือนะครับเราสามารถคลิกที่มุมมองนะครับ แล้วก็เลือกที่ปกติ ตัวเรียงลำดับภาพนิ่ง หรือว่าการนำเสนอภาพนิ่งนะครับ ก็ได้นะครับตรงนี้ ทีนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะทำการนำเสนอภาพนิ่งนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเลือกที่มุมมอง นะครับ แล้วก็เลือกที่การนำเสนอภาพนิ่ง หรือเรากดคีย์ลัดก็ได้นะครับ กด F5 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรากด F5 เนี่ยนะครับ เราจะทำการนำเสนอภาพนิ่งที่ภาพนิ่งแรกเสมอ นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตัวนี้กดที่ภาพนิ่ง กดที่ F5 นะครับ ก็จะมาที่ภาพนิ่งแรกนะครับ จากนั้นเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยู่สมมุติตอนนี้อยู่ที่ภาพนิ่งที่ 5 นะครับ แล้วเราต้องการนำเสนอภาพนิ่งที่ 5 เลยนะครับ ให้เรากดที่เมนู ไอคอนตัวนี้นะครับ ก็คือการนำเสนอภาพนิ่งจากภาพนิ่งปัจจุบัน หรือกด Shift F5 ก็ได้นะครับ มันก็จะนำเสนอภาพนิ่งปัจจุบัน นะครับ นี่คือตัวอย่าง ทีนี้เมื่อเราเข้ามาสู่ภาพนิ่งแล้วนะครับ เราต้องการออกจากภาพนิ่ง ให้เรากด Escape นะครับ เพื่อทำการออกจากภาพนิ่ง นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการใช้งานง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับว่าในโปรแกรม PowerPoint สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ตรงนี้ผมจะกดที่ F5 นะครับ พอเรากดที่ F5 เสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะทำการขยาย สไลด์ให้เต็มหน้าจอใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราต้องการเลื่อนไปยังสไลด์อื่นๆนะครับ เราก็สามารถกด Enter ได้ นะครับ หรือสามารถกดที่ ลูกศรนะครับ arrow key นะครับ ได้เช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่โปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับสามารถทำได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นการสร้างนะครับ Slide ใหม่นะครับ การแทรกรูปภาพ การแทรกข้อความ การแทรกกราฟ หรือแม้กระทั่งการแทรกวิดีโอเข้าไปนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ นะฮะทีนี้นะครับถ้าสมมุติว่า Slide เนี่ยมันมีหลาย ๆ หน้าใช่ไหมครับ แล้วเราต้องการกลับมาหน้าแรกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตรงนี้อยู่ที่หน้าที่ 4 เราต้องการกลับไปหน้าแรกเนี่ย เราสามารถกดปุ่ม Home นะครับบนคีย์บอร์ดของเราได้เลยนะครับ พอกดปุ่ม Home ลงไปปุ๊บนะครับ โปรแกรมก็จะพาเรามาสู่ในหน้าแรก หรือเราต้องการไปหน้าสุดท้ายนะครับ ไปยังหน้าสุดท้ายก็กดปุ่ม End แค่นี้นะครับ โปรแกรมก็จะพาเราไปยังหน้าสุดท้ายนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า ในเอกสาร PowerPoint ของเราเนี่ยมันมีหลายหน้านะครับ เช่นมี 20 หน้า มี 30 หน้านะครับ ทีนี้เนี่ยเราต้องการกระโดดไปยังหน้าที่ 20 นะครับ หรือว่ากระโดดไปยังหน้าที่ 30 เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ เราก็จะใช้นะครับตรง ปุ่มนะครับตัวเลขทางฝั่งขวามือของคีย์บอร์ดของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ผมจะไปยังหน้าที่ 5 ผมก็จะกดเลข 5 แล้วก็จะกด enter นะครับ โปรแกรมก็จะพาเราไปสู่หน้าที่ 5 ให้อัตโนมัติ หรือต้องการย้อนกลับไปหน้าที่ 2 นะครับ ก็เพียงแค่กดเลข 2 แล้วก็กด enter นะครับ แค่นี้ก็จะทำให้ เราสามารถใช้งานนะครับตัว PowerPoint ได้อย่าง ง่ายดายนะครับ หรือนะครับเราสามารถที่จะใช้เมาส์ช่วยก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ถนัดในการใช้คีย์บอร์ดนะครับ เพียงแค่เราคลิกเมาส์นะครับ มันก็จะเปลี่ยนหน้าให้เราอัตโนมัติ หรือถ้าเกิดเราต้องการกลับไปหน้าอื่นๆนะครับ กลับไปยังหน้าอื่นๆ เราก็สามารถคลิกขวาที่เมาส์นะครับ แล้วก็เลือกที่เมนูต่างๆ เหล่านี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ ต่อมาสิ่งที่ทำได้อีกนะครับ ก็คือสามารถที่ทำการแทรกตัวอักษรนะครับ ก็ทำการ copy paste ลงไปก็ได้ทำการจัดรูปแบบต่างๆนะครับ หรือว่าเปลี่ยนสีของฟอนต์ได้นะครับ ตามใจเราต้องการนะครับ หรือแม้กระทั่งทำการแทรกรูปภาพนะครับ สามารถแทรกรูปภาพลงไปใน PowerPoint ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปเดียว 2 รูป หรือว่าหลาย ๆ รูปเราก็สามารถแทรกได้ หรือทำการสร้างกราฟนะครับ ซึ่งโปรแกรม Microsoft PowerPoint ตรงนี้เราก็สามารถสร้างกราฟได้ในหลาย ๆ ลักษณะนะครับ หรือแม้กระทั่งการแทรกวิดีโอเข้าไปนะครับ ตรงนี้เป็นตัวอย่างที่ผมแทรกเข้ามานะครับ นี่คือเป็นวิดีโอที่1นะครับ ผมจะคลิกให้ดูนะครับ วิดีโอก็จะเล่นไปนะครับ ส่วนวิดีโอที่2เราก็สามารถที่จะคลิกได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ มันก็ทำให้เราสามารถที่จะนำเสนอในรูปแบบต่างๆ ได้นะครับ ตรงนี้มันก็ทำให้ผู้ที่เข้ามาฟังนะครับ เวลาที่เรา present เนี่ยก็ทำให้เขาสนใจ งานนำเสนอของเราเพิ่มมากขึ้นนะครับ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับในการนำเสนอนะครับ โดยโปรแกรม PowerPoint นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการออกจาก โปรแกรมตรงนี้นะครับ เราก็กด Escape นะครับ แค่นี้นะครับก็เป็นอันสิ้นสุดการ นำเสนอโดย PowerPoint นะครับ ก็จะกลับมายังหน้าหลักนะครับ แล้วก็สามารถเข้ามา ตกแต่งแก้ไขนะครับ เพิ่มเติม Slide จากตรงนี้ได้นะครับ